สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำกิจกรรม brain gym กิจกรรม brain gym วันนี้ก็คืออยากกินไข่พะโล้จะเป็นยังไงนะคะ มาชมกันได้เลยค่ะ พร้อมกันแล้ว มาชมกันเลยค่ะ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะ แกงไทโพบะหมี่โป๊ะ กุ้งผัดกะหล่ำปี กล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตู โป๊ะโป๊ะ เมื่อนักเรียนนะคะทำได้แล้วนะคะ อาจจะเพิ่มความเร็วได้เลยนะคะ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะ แกงไทโพบะหมี่โป๊ะ กุ้งผัดกะหล่ำปี กล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตู โป๊ะโป๊ะ นักเรียนทำกันได้ไหมคะนักเรียนนะคะ ลองไปฝึกกันดูนะคะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย